ขอเจริญพรญาติโยมและสาธุชนทุกท่าน มาพบกับรายการสนทนาธรรมออนไลน์กับเครือข่ายพลังสร้างสุข ดำเนินรายการโดยพระมหาสมโชค อุฬารจิตโต รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดป่าพุทธยานรังสี ตำบลผานกเขา อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 26 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2568 หัวข้อที่เราจะสนทนาธรรมกันในวันนี้ มาในพระไตรปิฎกเล่มที่ 18 ถ้าเป็นพระสุตตันตปิฎกก็เล่มที่ 10 นะ หัวข้อชื่อว่า ฉัปปาณโกปมสูตร ฉับ นะ ฉับหรือฉะนะครับ ฉะ ฉะนี่แปลว่า 6 ปานะนะปานกะก็คือสัตว์นะครับ แล้วก็ โอปมะ อุปมะนะครับ อุปมะหรือโอปมะก็คือการเปรียบเทียบ หมายถึงการเปรียบเทียบ สัตว์ทั้งหลายกับ อายตนะทั้ง 6นะครับ อย่างนี้ ความหมาย เนื้อความในพระสูตรเราเริ่มกันเลยนะครับ ภิกษุทั้งหลายเรามาดูกัน บุรุษมีร่างกายเต็มไปด้วยแผลผุพอง เข้าไปสู่ป่า หญ้าคา แม้ถ้าหญ้าคา ตำเท้าของเขาเหมือนกัน ใบหญ้าคาก็บาดร่างกายที่ผุพอง เมื่อเป็นเช่นนั้นบุรุษ ผู้นั้น พึงเสวยความโทมนัส ทุกขเวทนาเหลือประมาณ เพราะเหตุนั้นก็ฉันใด ภิกษุบางรูปในพระธรรมวินัยนี้ ก็ฉันนั้นเหมือนกัน จะไปสู่บ้าน หรือจะไปสู่ป่าก็ตาม จะมีผู้ทักท้วงว่า ท่านผู้นี้ กระทำอย่างนี้มีความประพฤติอย่างนี้ เป็นผู้ไม่สะอาดประดุจหนามคอยทิ่มแทงชาวบ้านอย่างนี้นะครับ ถูกว่า เนื่องจากการ ที่ เรียกว่าไม่สำรวม นะอายตนะ ทั้ง 6 อายตนะก็คือเครื่องรับสัมผัสนะครับ ความไม่สำรวมเป็นอย่างไร นะ พระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้ก่อน เธอทั้งหลาย รู้ว่าภิกษุ ผู้เป็นประดุจหนาม เรียกว่า เป็นประดุจหนาม แล้วพึงทราบความสำรวมและความไม่สำรวมต่อไป ภิกษุเนี่ย เป็นแผลผุพองเป็นบาดแผลเข้าไปในป่าหญ้าคา หญ้าคา ก็ ทิ่มแทงทำให้เจ็บปวดทุกข์ทรมาน ภิกษุผู้ที่ไม่สำรวมเป็นเหมือนภิกษุที่มีแผลผุพองนะครับ ปล่อยให้ ความ หนามทั้งหลายนั้นทิ่มแทง เข้าทางช่องต่างๆนะ มี อะไรบ้างเดี๋ยวเรามาฟัง ความไม่สำรวมเป็นอย่างไรภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ เห็นรูปทางตาแล้ว ย่อมยินดีในรูปที่น่ารัก ย่อมยินร้ายในรูปที่ไม่น่ารัก เป็นผู้ไม่ตั้งมั่น กายคตาสติ มีปริตจิตอยู่นะ หมายถึงจิตหวั่นไหวนะขยับสับสายกระสับกระส่ายจิตสับสายเรียกว่า ปริตตจิตนะ และ ไม่รู้ชัด เจโตวิมุตติและปัญญาวิมุตติตามความเป็นจริง อันเป็นที่ดับไปโดยไม่เหลือแห่งธรรมอันเป็นบาปกุศลเหล่านี้ นะที่เกิดขึ้นแล้วแก่เธอ นะ ภิกษุเนี่ยไม่รู้เลยว่า รูปสวยๆมาเนี่ย ตัวนี้แหละมันจะเข้าไปทางบาดแผลที่ผุพองคือไม่ระมัดระวังแผลไม่หายไม่รักษาแผลไว้ หนามทั้งหลายก็เข้าทางตาว่างั้น ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ฟังเสียงทางหู ย่อมยินดี ในเสียงอันเป็นที่น่ารักและเสียง ย่อมยินร้ายในเสียงที่ไม่น่ารัก เป็นผู้ไม่ตั้ง มั่นในกายคติ กายคตาสติ มี ปริตตจิตอยู่และไม่รู้ชัดเจโตวิมุตติและปัญญาวิมุตติตามความเป็นจริง นะครับ เห็นตาตานั้นเห็นรูป นะก็ถูกทิ่มแทงไปแล้ว นะฟังเสียงทางหู ดมกลิ่นทางจมูก ลิ้มรสทางลิ้น ถูกโผฏฐัพพะโผฏฐัพพะนะโผฏฐัพพะโผฏฐัพพะหมายถึง สัมผัส เช่นสัมผัสเตียงนุ่มๆอากาศเย็นสบายอย่างนี้ทางกาย และ <coughs> รู้นะรับรู้ทาง ธรรมารมณ์ หมายถึงเกิดความคิด เกิดอารมณ์นะ ต่างๆเกิดขึ้นอารมณ์ความรักก็ นะไม่รู้ทันนะครับ ย่อมยินดี นะ ในธรรมารมณ์ที่น่ารักย่อมยินร้ายในธรรมารมณ์ที่ไม่น่ารักเป็นผู้ไม่ตั้งมั่นกายคตาสติ มีปริตตะจิตอยู่และไม่รู้จักเจโตวิมุตติและปัญญาวิมุตติตามความเป็นจริงอันเป็นที่ดับไปโดยไม่เหลือ แห่งธรรม ที่เป็นบาปอกุศลเหล่านั้น ที่เกิดขึ้นแก่เธอ ไม่รู้เลยว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นบาปอกุศล ลำดับนั้นว่างั้น นะ ภิกษุทั้งหลายนะพระผู้มีพระภาคก็ตัดต่อลำดับนั้นตัดต่อ บุรุษ จับสัตว์6ชนิดซึ่งมีอยู่ต่างกัน มีที่หากินต่างกัน ผูกไว้ด้วยเชือกที่เหนียว คือ จับงูแล้วผูกด้วยเชือกที่เหนียว จับจระเข้นะครับแล้วผูกด้วย เชือกที่เหนียว จับนกแล้วผูกด้วยเชือกที่เหนียว จับสุนัขแล้วผูกด้วยเชือกที่เหนียว นะครับจับสุนัขจิ้งจอกแล้วผูกด้วยเชือกที่เหนียว จับลิงแล้วผูกด้วยเชือกที่เหนียว ขมวดเป็นปมไว้ตรงกลางนะครับ แล้วจึงปล่อยไปสัตว์แต่ละอย่างเนี่ยไม่เหมือนกัน นะครับ มีอะไรบ้างมีงู มีจระเข้นะอาจารย์ไล่แมลงวัน <laughs> แมลงวันเข้ามาในห้องนะครับ นะ มีงูมีจระเข้ มีนกมีสุนัข แล้วก็มีสุนัขจิ้งจอกมีลิงว่างั้น ทั้งหมดเนี่ยเอามาผูกเชือกแล้วก็เอามา ขมวดเป็นปม รวมกันไว้ ลำดับนั้นเองสัตว์ทั้ง6ชนิด นะ มีที่อยู่ต่างกันมีที่หากิน ต่างกัน ก็จะพึงดึงเชือกเหล่านั้นที่เรามาขมวดไว้ด้วยกันเนี่ย6ตัวสัตว์6ชนิด6ตัว ไปสู่ยังที่หากินและที่อยู่ของตนของตน งูก็จะดึง เชือก นะ ไปด้วยต้องการว่าเราจะไปสู่จอมปลวกงูเนี่ยไปสู่รูที่มีจอมปลวกนะครับจอมปลวกมันจะมีรู จระเข้ก็จะดึงสัตว์ทั้งหลายไปด้วยต้องการว่าเราจะลงน้ำ นก ก็จะดึงสัตว์ทั้งหลายไปด้วยต้องการว่าเราจะบินขึ้นสู่อากาศ สุนัขก็จะดึง นะ พวกสัตว์ทั้งหลายไป ด้วยคิดว่าเราจะเข้าไปสู่บ้าน ลิงก็จะดึงสัตว์ทั้งหลายไปด้วยต้องการว่าเราจะเข้าไปในป่า เมื่อใดสัตว์ทั้ง6ชนิดต่างคนก็ต่าง จะดึงเชือกไปตามใจของตน ก็จะพึงลำบาก เมื่อ นั้นสัตว์เหล่านั้นก็จะพึงตกอยู่ในอำนาจ ไปตามสัตว์ที่มีกำลังมากกว่า ถ้าสมมติจระเข้มีแรงมากจระเข้ก็จะดึงสัตว์ทั้งหลายลงน้ำไป นะหรือนก ตัวใหญ่ มีแรงมากก็จะบินสู่อากาศดึงสัตว์ทั้งหลายขึ้นไปสู่อากาศได้ หรือ งูตัวใหญ่ ก็จะดึงสัตว์ทั้งหลายลงไปสู่รูที่จอมปลวก หรือ สุนัขก็จะดึง สัตว์ทั้งหลายไปสู่บ้าน จิ้งจอกก็จะดึงสัตว์ทั้งหลายไปสู่ป่าช้าว่าอย่างนั้น สัตว์เหล่านั้นแม้ก็ฉันใดก็ฉันนั้น นะ เหมือนกายคตาสติที่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่งไม่เจริญ ไม่ทำให้มากกายคตาสติเป็นยังไง นะก็พิจารณากายนะครับให้เห็นว่ากายเนี่ยเป็นของที่มีการเกิดขึ้นแล้วก็สลายไป ในที่สุดกายนั้นเป็นของ ที่ประกอบไปด้วยธาตุสี่ มีการเกิดขึ้น นะประกอบด้วยธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ เป็นรูปเป็นร่างขึ้นต่อไปก็ผันแปรแล้วก็สลายไปในที่สุด เป็นของที่น่ากลัวนำความเจ็บปวดนำอันตรายมาให้นะเรียกว่า นะ การ เรียกว่าการพิจารณากายคตาสติ นะ เมื่อ นะ ภิกษุรูปนั้นไม่ได้พิจารณากายคตาสติ ไม่ทำให้มาก นะ ตาก็ย่อมฉุดเอาภิกษุนั้นให้ไปในรูปอันเป็นที่พอใจ รูปอันที่ไม่พอใจน่าเกลียด ก็จะฉุดให้ มีการหนีไปว่างั้น ลิ้น ก็ย่อมฉุด นะภิกษุเหล่านั้นไปสู่รสที่พอใจไม่พอใจ นะเรียกว่า รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส แล้วก็ใจที่คิดรักโลภโกรธหลงก็ฉุดภิกษุใน ธรรมารมณ์นี้ให้ เป็น ให้ไปสู่ความ พอใจไม่พอใจ นะ ภิกษุทั้งหลายความไม่สำรวม ของภิกษุ ที่เหมือนภิกษุผู้มีแผลผุพอง ก็ด้วย อย่างนี้แหละงั้น ภิกษุทั้งหลายความสำรวมนั้นเป็นอย่างไร ความสำรวมคือภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ เมื่อรูป เกิดขึ้นทางตาแล้วก็ไม่ยินดีในรูป นะที่น่ารัก ไม่ยินดีในรูปที่น่าเกลียดว่างั้น เป็นผู้ตั้งมั่นในกายคตาสติว่าสิ่งนั้นเป็นเพียงธาตุสี่เป็นเพียงภาพลวงตาเป็นสังขารสุดท้ายก็สลายตายไปที่สุด มีความสกปรกนะ ที่เห็นสวยงามก็เป็นเพียงผิวที่ฉาบทาไว้แค่นั้นเองนะครับพิจารณาอย่างนี้ นะ เรียกว่า มีอัปปมาณจิต นะ หมายถึง <coughs> นะ เห็น รูปเหล่านั้นตามความเป็นจริงแล้วนะ ก็ทำจิตนั้นวางเฉยเข้าสู่สมาธิ นะที่เรียกว่าตั้งมั่น รู้ชัดในเจโตวิมุตติและปัญญาวิมุตติตามความเป็นจริง นะอันเป็นที่ดับไปโดยไม่เหลือแห่งธรรมที่เป็นบาปอกุศลสิ่งไหนที่คิดไม่ดีคิดรักคิดไม่รักคิดเกลียดอย่างนี้ขจัดออกไปได้เพราะรู้ตัวมีสติ นะครับ ตั้งมั่นด้วยนะครับ เมื่อลิ้น รับรสแล้วนะครับก็ ให้พิจารณาตั้งมั่นอย่างนี้นะครับ ก็คือไม่ยินดีหรือยินร้าย นะ เสียงก็เหมือนกันไม่ยินดียินร้ายกับเสียงเสียงด่าเสียงบ่นเสียงชม นะ กลิ่นก็เหมือนกันกลิ่นหอมกลิ่นเหม็น นะ ลิ้นรับรสก็เหมือนกัน นะเสียง กลิ่นลิ้นรับรสผิวกายสัมผัสแล้วก็ ธรรมารมณ์อันเป็นที่รักเช่น อารมณ์รักอารมณ์ใคร่อารมณ์ ดีใจยินดีอย่างนี้นะครับ ก็ให้นิ่งเฉยเสียไม่ยินดียินร้าย โดยเราเห็นตามความเป็นจริงว่า สิ่งใดๆก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้น สิ่งนั้นย่อมผันแปรเป็นสังขารไม่ได้มีอยู่จริงเป็นเพียงชั่วครั้งชั่วคราวว่างั้น ภิกษุทั้งหลายบุรุษ จับสัตว์6ชนิด ที่มีอยู่ต่างกัน มีที่หากินต่างกันแล้วผูกเชือก ที่เหนียว จับงูผูกด้วยเชือกที่เหนียวจับจระเข้ จับนกจับสุนัขจับสุนัขจิ้งจอกจับลิง แล้วผูกติด ไว้ที่เสาอันมั่นคง ตอนแรกไม่มีเสา นะครับ ลำดับนั้นสัตว์ทั้ง6ที่มีอยู่ มีที่อยู่ต่างกันมีที่หากินต่างกัน ก็จะพึงดึงสัตว์เหล่าอื่น ไปยังที่อยู่ของตนแต่ดึงไม่ได้แล้วตอนนี้เราผูกไว้กับเสาแล้ว ตอนแรกเนี่ยไม่มีเสาผูก นะตัวไหนมีกำลังมากก็จะดึงไปทางนั้น นะ ลำดับนั้นเองสัตว์ทั้งหก ซึ่งมีที่อยู่ต่างกันมีที่หากินต่างกันเหล่านั้น ก็จะพึงดึงนะเสาให้ไปหา ที่หากินและที่อยู่ของตนนะครับ แมลงวันตอมต้องขออภัย <laughs> เข้ามายังไงไม่ทราบนะครับ ตอมหน้าตอมตา <coughs> งู ก็จะดึงเสาเพราะว่าเชือกผูกไว้ที่เสาแล้ว เพื่อจะไปเข้ารูที่จอมปลวกจระเข้ก็จะดึงเสา เชือกผูกไว้ที่เสา ก็จะลงไปสู่น้ำ นก ก็จะบินไปสู่อากาศสุนัขก็จะเข้าสู่บ้านสุนัขจิ้งจอกก็จะไปสู่ป่าช้าลิงก็จะเข้าไปสู่ป่าว่างั้น เมื่อสัตว์ทั้งหก ต่างจะทำตามใจชอบของตน ก็จะพึงลำบาก เมื่อสัตว์เหล่านั้น พึงยืนพิงนั่งพิงนอนพิงกับเสาหลักเหล่านั้น แม้ฉันใด ข้อนั้นก็ฉันนั้นเหมือนกันกายคตาสติที่ภิกษุทั้งหลาย รูปหนึ่งเจริญแล้วทำให้มากแล้ว ตาย่อมจะไม่ฉุด ภิกษุนั้นไปในรูปที่พอใจไม่พอใจ หรือสิ่งที่รักสิ่งที่เกลียด ลิ้นก็จะไม่ฉุดภิกษุนั้น ไปกับรสที่พอใจไม่พอใจ เสียงก็จะไม่ดึงภิกษุนั้น ไปในความพอใจไม่พอใจ ลิ้นสัมผัสนะ กาย เรียกว่า กายสัมผัสก็เหมือนกันนะครับก็ไม่ดึงให้ภิกษุนั้น หลงไปกับสิ่งเหล่านั้นเพราะ ภิกษุนั้นได้ พิจารณากายคตาสติ เจริญให้มากทำให้มากแล้วก็มีกำลังที่จะมีสติรู้ตัวว่าเราจะไม่หลงไปกับสิ่งนั้น ภิกษุทั้งหลายความสำรวมคืออย่างนี้ เราจะต้องใช้หลักอย่างใดอย่างหนึ่งผูก ไว้นะครับโดยจะมีกายคตาสติ กายคตานุสตินั้นก็หมายถึงพิจารณาเห็นกายว่าเป็นของเป็นธาตุสี่บ้าง เป็นของไม่เที่ยงบ้างเป็นของที่เกิดขึ้นแล้วสลายไปมีภาระมาก นะต้องทำความสะอาดอยู่ตลอดเวลาต้องหาอาหารให้กินอยู่ตลอดวันเหมือนกัน คำว่าหลักหรือเสาอันมั่นคงนั้นชื่อว่ากายคตาสติ เพราะเหตุนั้นเธอทั้งหลายพึงสำเนียกอย่างนี้ว่ากายคตาสติของพวกเราทั้งหลายจักเจริญจักจะทำให้มากทำให้ เป็นประดุจยานเหมือนกัน ทำให้เป็นที่ตั้งมั่นไว้เนืองเนือง สั่งสมไว้แล้วปรารภดีเสมอภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงสำเนียกก็คือ นะพึงจดจำไว้นะครับว่า เราเองนั้นมีเวลาว่างเราก็ต้องฝึก กายคตาสตินะครับ ซึ่ง กายคตาสตินั้น มีอะไรบ้างนะครับ คือการเห็นกายเนี่ยเป็นยังไงบ้างพระอาจารย์ก็จะได้นำมาว่าเอ๊ะหลักเสาหลักนี่คือยังไง นะ กายค ตานุสติ มีความหมายดังต่อไปนี้นะ ชึบนะ คือการเจริญสติระลึกรู้ถึงกายตามความเป็นจริงโดยพิจารณาองค์ประกอบ ร่างกายทั้ง32ประการ ว่าเป็นของไม่สะอาดเป็นของไม่เที่ยงไม่แท้ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน นะ เกิดขึ้น เพื่อความเบื่อหน่ายแล้วก็เพื่อความคลายกำหนัด เพื่อคลายความยึดมั่นถือมั่น เราทำกายคตาสติให้เจริญก็ผลจะปรากฏ ลดความหลงไหลในรูปสวยๆลงได้บางคนเคยหวังว่าเราจะสวย ตอนนี้ก็คงจะลดลงได้แล้วเมื่ออายุมากขึ้น นำไปสู่การที่เรานั้น ปล่อยกายวางกายออก เกิดความสงบหลุดพ้นจากทุกข์ โดยมีเป้าหมายหลักคือการเห็นว่า กายนั้นเป็นธาตุสี่ แล้วกายนั้นไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรานะครับ หลักสำคัญต้องพิจารณา นะรำลึกถึงส่วนต่างๆของร่างกายเช่นผมเราก็นึกถึงผม ขนนะขนตามจุดต่างๆนะ เล็บฟันหนังอย่างนี้นึกถึงภาพนะครับ อวัยวะเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นของที่ไม่สะอาดเลย นะ ฟันของเราเนี่ยถอนออกมาก็มีเลือดออกมาด้วยนะครับไม่สะอาด นะ ขนก็เหมือนกันเล็บก็เหมือนกัน นะไปปลูกต้นไม้อย่างพระอาจารย์เนี่ยนะเล็บดำเชียว นะอย่างนี้เราต้องยึดกฎหมายบ้านเมืองว่าอยู่ประมาณไหนนะครับ และประโยชน์ของการปฏิบัติกายคตานุสติคือลดความเครียด นะดึงจิตใจให้กลับมาอยู่ณปัจจุบันลดความฟุ้งซ่านลดความ ถือมั่นนะยึดมั่นถือมั่นอัตตา ทำให้ ไม่เปิดใจที่จะยอมรับความอุดมสมบูรณ์ หรือสิ่งแวดล้อมมองไม่เห็นนะครับ เรียกว่าไม่สามารถจะหลุดจากความเป็นทาสในกามารมณ์ได้ นะ การปฏิบัติกายคตานุสติ มีอยู่ สองอย่างใหญ่ๆเช่นสมถกรรมฐานเจริญสติ นะ โดยที่ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ นะ ก็คิดว่าผมก็คือผม ขนก็คือขนอย่างนี้ให้ตั้งมั่นมั่นคง ส่วนวิปัสสนากรรมฐานเรียกว่ากายานุปัสสนา นะก็ให้พิจารณาเห็นไตรลักษณ์อยู่ใน ร่างกายของเราไม่ว่าจะเป็น นะ ร่างกายนี้นะ หรือร่างกายในอดีตก็เอามาพิจารณาได้นะครับ เห็นว่าเป็นอนิจจังคือไม่เที่ยงทุกขังคือบังคับบัญชาไม่ได้และอนัตตาคือไม่มีตัวไม่มีตน นะเพื่อจะให้วิปัสสนานั้น นะ เรียกว่า ดำเนินความเจริญไปจนทำให้จิตของเราทั้งหลายนั้นหลุดพ้นได้ อนุสติ นะ ที่เราจะรำลึกนึกได้นั้นเรียกว่ากายคตานุสติเป็นอนุสติอย่างหนึ่ง คือ นะ ก่อนอื่นเราก็ต้องรำลึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าก่อนนะครับ รำลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า รำลึกถึงพระคุณของพระสงฆ์พระธรรมอย่างนี้นะครับ เมื่อเราทั้งหลายเนี่ยได้ทำสิ่งที่เรียกว่าเป็นบุญกุศลแล้วตั้งสติให้มั่น ก็จะทำให้ มีชีวิตที่ปลอดภัยนะครับ อันนี้คือ ต้องฝึกฝนเรื่องกายคตานุสติ ให้เห็นกายก่อนนะครับ เห็นการเคลื่อนไหวบางสำนักก็สอนว่าวันแรกเนี่ยให้เห็นการเคลื่อนไหวแขนซ้ายแขนขวาเรานั่งในอิริยาบถเล็กอิริยาบถใหญ่เป็นยังไง นะ แล้ว เรียกว่าการปฏิบัติก็ต้องมีหลักสูตรชัดเจนแน่นอนว่าตื่นกี่โมงฟังธรรมกี่โมงทานข้าวได้กี่โมงอย่างนี้นะครับ นะอันนี้ก็เป็นที่มาของพระสูตรในวันนี้ว่าต่อให้เรานั้น นะ เรียกว่า นะ เป็น ผู้ดีว่างั้นเถอะ มีอันจะกินแต่สุดท้ายเราไม่ได้สำรวม ในอายตนะทั้ง6ก็ทำให้ข้าศึก เข้ามาได้นะครับทำให้ใจของเรานั้นหวั่นไหว ไม่เจริญก้าวหน้าในการประพฤติและปฏิบัติธรรม นะซึ่งวันนี้นะครับพระอาจารย์เอง นะก็สนทนาธรรมออนไลน์ คร่าวๆนะครับไม่ได้มีตัวอย่างที่จะมายกให้พวกเราทั้งหลายชมแต่ให้รู้ว่า นะพระสูตรนี้นะเป็นพระสูตรชื่อว่า นะ อัปปมานะว่างั้น อัปปานะว่างั้นอัปปานะ ฉัปปานะมาขออภัย ฉัปปาณโกปมสูตร ฉะนั้นแปลว่าหก ปานกะนั้นแปลว่าสัตว์ อุปมะก็แปลว่าเปรียบเทียบการเปรียบเทียบสัตว์ ให้เหมือนกับสัตว์6ชนิด แล้วเวลาสัตว์ นั้นถูกผูกเอาไว้ก็จะดึงเพื่อจะไปสู่ที่อยู่ของตน เช่นเดียว ก็เหมือนกันกับภิกษุที่ไม่สำรวมกายวาจา นะไม่สำรวมหูตาจมูกลิ้นกายแล้วก็ใจ ก็อาจจะ เรียกว่าเผลอสติได้เช่นเดียวกันนะครับ วันนี้นะพระอาจารย์มาสนทนาธรรมออนไลน์ตามตาราง คอยดูว่าวันพรุ่งนี้ อาจจะได้พบกับพระอาจารย์มหาวุฒิพล หรือบางทีอาจารย์อาจจะมาทำหน้าที่แทนก็ได้วันพรุ่งนี้เป็นวันพระด้วยนะครับแล้วก็เป็นวันเสาร์ด้วย แต่พระอาจารย์ก็ยังไม่ได้ดูตารางว่าเป็นตารางของพระอาจารย์หรือเปล่านะครับ อาจจะเป็น วาระของอาจารย์ด้วยเพราะว่าตรงกับวันพระนะครับ นะวันพระกับวันศุกร์นะเป็นหน้าที่ของพระมหาสมโชคนะครับ <coughs> วันเสาร์นี้ เป็น วาระของอาจารย์มหาวุฒิพลนะครับ วันเสาร์นี้ นะ เป็นของพระอาจารย์ มหาวุฒิพลซึ่งก็เป็นการสนทนาธรรมออนไลน์ ครั้งสุดท้ายใน ปีนี้คือวันที่ 27 เป็นวันเสาร์นะครับ ธรรมะในวันนี้ก็เห็นสมควรแก่เวลา นะก็ขอความสุขความสวัสดีจงบังเกิดมีแด่สาธุชนทุกท่านทุกคนเถิด เจริญพร